สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทั้งหลายมาพอกัน NangMew คือเก่าค่ะพี่น้องจ้ะวันนี้กิน เอ่อ ตีนไก่ แจ่วส้มจ้ะ NangMew ใส่อันเส้นมาน้ำหอมเด้อพี่น้องแต่บ่ได้ปรุงดอกปรุงอัน ซุปเปอร์ตีนนะ ปรุงมาแล้ว ตีนไก่พะโล้ ตีนพะโล้ แจ่วส้ม แจ่วส้มมันก็คือ ใส่แต่น้ำส้มสายชูกับเกลือ พริกกระเทียมกับใส่พี่น้อง อืม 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 เปื่อยเดี๋ยวขนาด แล้วเดี๋ยวตูดก่อน ตูดไปทางไหนด้วยพี่น้อง นั่นสิตูดมา ร้อนใจ อืม แซ่บแซ่บ ใจอุ่นเจนน้ำ ตอนแรกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวโอ๊ย ปรุงก๋วยเตี๋ยวมาเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวนะเพราะว่ามีแจน้ำส้มอยู่ อืม ไม่ได้ปรุงดอก อยากกินแบบนึ่งเสียนะ โอ้แซ่บ ใส่วุ้นเส้นมา กินแล้วก็สบายท้อง นิสัยเสีย น้ำบักชิดา ตอนแรก ว่าสิเฮ็ดอัน เล็บมือนางจ้ะ นึกอยากกินก่อน อืม อันอย่าเลียนแบบ NangMew เด้อ อืม หลุดปืดหลุดปืดเลยพี่น้อง ต้มเท่าใดก็กินผู้เดียวเด้อพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัย ใส่มือลองนะจ๊ะเป็นยังบ่เอา บ่เอาถ้วยบัดนี้ มันบ่แซ่บมันบ่ได้อรรถรสพี่น้อง มันต้อง ใส่มือ หลับกระดูกมันจังแซ่บ เนี่ย มันสิพอดีพอดีเลย แม่น่ะมีข่าวร้าย ได้รับข่าวร้าย พี่สาวแฟน Nang Mew เป็นฉีดยาพี่น้องจ้า ฉีดยาเป็นหยังจังได้รับข่าวร้ายบัดติ เพิ่นฉีดยาให้เจ้าของนอนหลับแบบบ่ตื่นน่ะพี่น้อง อยู่นี่เนาะ เพิ่นป่วยจ้ะ เพิ่นป่วยเป็นโรคนั่นล่ะ วันนี้เพิ่นทนปวดบ่ไหวเนาะเพิ่นก็ แต่เพิ่นก็ ต้องการเองเพิ่นน่ะนะ แต่ว่าน้องแมวก็รับบ่ได้ดอก สั่นยังสั่นอยู่ ใจมันสั่นพี่น้อง ใจบ่ดีแบบ ฮักเพิ่นเนาะฮักฮักเพิ่นแฮง เพราะว่าน้องแมวมาอยู่เมืองนอกเนี่ย ถ้าตามตามฝรั่งแล้วเนาะพี่น้อง เขาสิบ่ค่อยใส่ใจ คนต่างประเทศพวกต่างดาวคือขวดนะบางคนเขาสิเหยียดเลยล่ะ เหยียด สัญชาติเหยียดเชื้อเหยียดเชื้อชาติ บ่ แต่ผิดกับ พี่ พี่สาวสามีนางแมวเนาะ ตั้งแต่มื้อแรกที่นางแมวก้าวเข้ามานี่ก็มีแต่เพิ่นนะพี่น้อง มีแต่เพิ่น ขนาดนางแมวท้องลูกชายคนเล็กน่ะ สามีน่ะ บ่ค่อยได้ไปอันหาหมอนำเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเนาะอาทิตย์ละสองครั้งกลับบ้านจังซี่นะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นขับรถสิบล้อ อัน เวลาหมอนัดจังซี่ ก็สินัดเพิ่น ทุกครั้งนัดก็คือนัดกับพี่สะพี่สาวกับป้าว่าซั่นเถาะเพิ่นมีศักดิ์เป็นป้าเนาะ จนกระทั่งอ่ะยี่สิบหกอาทิตย์เด้นางแม่ท้องได้ยี่สิบหกอาทิตย์ อาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดน่ะถ้าสามีบ่ไปนำเนาะพี่น้อง อันลูกในท้องนางแมวน่ะจะต้องเป็นลูกเพิ่นว่าซั่นเถาะ คิดเบิ่ง ไปทุกครั้ง ทุกครั้งที่ไปหาหมอจนเท่ากระทั่งเพิ่นลุกบ่ได้นะ อัดครั้งสุดท้าย ที่หมอโทรหาเพิ่นเรื่องนางแมวน่ะก็อาทิตย์ที่แล้วค่ะว่าวันที่เจ็ด ที่เจ็ดมีนาเนาะ ว่า ฉันโทรหาเขาบ่ได้ฉันก็เลยโทรหาเธอทั้งๆที่เพิ่นน่ะ ไปบ่ได้ล่ะพี่น้องจ๋าเพิ่น ย่างบ่ได้ลุกบ่ได้นั่งบ่ได้แล้วนะเพิ่นก็ยังต้องรับ เอ่อเรื่องของนางแมวเลยนั่นล่ะ นางแมวเลย แบบว่าจังใดล่ะ ก็ถือว่าโชคดี โชคดีที่นางแมวมีคนฮักมีคนนั้นอันนี้เนาะ เพิ่นก็ฮักลูกนางแมวฮัก ฮักหลายพี่น้องฮักฮักลูกนางแมวน่ะ ทั้งๆที่บ่แม่นเลือดเนื้อเชื้อไขของเพิ่นนะลูกนางแมวที่นางแมวเอามานำว่าซั่นเถาะเพิ่นฮักแฮง ฮักหลาย แต่ว่าอันเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้หมดทั้งสามเลยพี่น้องคนเล็กจังเป็นเลือดเนื้อเสือไขของเพิ่นลูก NangMew น่ะ อีกสองคนนั้น NangMew หอบมานำจากเมืองไทยค่ะพี่น้อง ว้ายบ่มีผู้ใดถามดอกแต่ว่า NangMew อยากเว้านะพี่น้องความรู้สึก ความรู้สึกเจ้าของว่าซั่นเถาะ ไปก็ ไปไปนั่งไห้เพิ่นเบิ่งก็ซ้ำว่าพี่น้อง NangMew ไปยามใด NangMew กลับมา NangMew สิแบบ บ่ค่อยสบายว่าซั่นเถาะ บ่ค่อยสบายเจ้าของ พี่น้อง แต่ว่า NangMew ก็พยายามสิสิเนี่ยพี่น้องมัน มันมันมันอดบ่ได้โดยที่ว่าเฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างแดน โดยที่เฮาบ่ฮู้จักไผเลยแต่มีเพิ่น คอยรักและเอ็นดูเฮามาโดยตลอดอ่ะมันก็เลยเป็นอีหยังที่แบบผูกพันนะพี่น้อง นั่นล่ะโอ้ยเว้าหลายอย่าห่างเนาะเว้าให้พี่น้องฟังก็ซื่อดอก NangMew น่ะใจบ่ดี แต่เพิ่นก็ มื้ออื่นหมอเพิ่นสิเข้ามาเนาะ นั่นล่ะค่ะ พี่น้องกินต่อ NangMew บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดนะอยากอยากอาทิอยากระบายกับปานนั้นนะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ฮู้สิไปคุยกับไผสามีนี่ NangMew นี่บ่กล้า แม้กระทั่งสิ ศูนย์ปานใดก็อดเอาค่ะอีโตนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีไผน่ะเพิ่นมีแต่เอื้อย พ่อแม่เพิ่นก็เสียไปแล้วเนาะเพิ่นก็เหลือแต่เอื้อยเอื้อยผู้นี้ถือว่าเป็นแม่ผู้หนึ่งของเพิ่นเลยนะสามี NangMew น่ะเพิ่นฮักแฮงฮักฮักน้อง NangMew ไปหานี่มีแต่สิบอกว่าเธออย่าถิ่มน้องฉันเด้อ เธอฮักน้องฉันให้ฉันแหน่ อันฉันฮักเขาแฮงอีหยังเพิ่นก็สิบอกแต่ NangMew แบบนี้เนาะ แต่ว่า NangMew ก็รับปากนะเพราะว่า ก็ฮักสามีเฮาคือกันเนาะพี่น้องแม่นบ่ นั่นล่ะ <sighs> NangMew รับบ่ได้บอกซื่อๆแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่พี่น้องอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ทุกคนน่ะ ไม่มีโรคมีลาภอันประเสริฐแม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะก็ขอให้พี่ๆน้องๆดูแลสุขภาพเด้อค่ะบอกให้ฟังก็เจอ NangMew ก็เลยกินบ่ลง <laughs> นั่นก็ก็สิเศร้ากินนะพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เบิ่งยายปลากับ ถิ่มยายปลาไว้เนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็สู้ๆกันเด้อพี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพร่างกายรักๆและคิดถึงทุกๆคนไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเศร้ากินกินบ่ลงคือเก่า ไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่ เนาะพี่น้อง NangMew ก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานก็สิจั่งใดดอกเป็นจั่งใดก็บอกเพิ่นว่าให้โทรหาเนาะ นะคะ ไปแล้วพี่น้องรักๆและคิดถึงเด้อค่ะดูแลสุขภาพแน่